องค์นี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหยดน้ำธนาคารกรุงเทพหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส ปี 21 เนื้อทองแดง นี่รุ่นนี้นะครับมีเนื้อทองแดง มีเนื้อเงิน มีเนื้อทองคำนะครับ ทองคำนี่แพงเลยนะ นี่แต่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ รูปทรงก็เป็นหลวงพ่อคงครึ่งองค์นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อคง สุวรรณโน วัดวังสรรพรสอำเภอขลุงนะครับ นี่รายละเอียดก็มีกระแสการปั๊มเห็นไหมเนี่ยจะองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นพระแท้จะมีรายละเอียดกระแสการปั๊มทุกองค์ นี่อันนี้มีรอยลั่นหน่อยเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อคงครึ่งองค์นะ ส่วนด้านหลังก็เป็นยันพระพุทธ นี่เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อคงเลยนะครับ นี่เล็กๆ น่ารักดีผู้ใหญ่ห้อยได้เด็กห้อยดีนะ มาดูตัวตัด ตัวตัดก็เป็นตัวตัดฉีกขาดครึ่งแบบทั่วไปนะครับ นี่ดูให้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าตัดสุดๆใบมีดนั้นอาจจะเก๊นะครับ นี่ของเก๊ออกมาแล้วเด้อนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆส่งมาขายแมนได้ สวยๆนะครับ อยู่ในเกณฑ์ทัก 2,000 บวกลบแล้วกันนะครับ แมนเช่าของหลวงพ่อคงทุกรุ่นเลย ส่งมาขายแมนได้ยินดีรับเช่าครับ